จะเกิดอะไรขึ้นเมื่อศาสตราจารย์ชายแก่ธรรมดาผู้ไร้โชคจู่ๆครับก็ได้เข้าไปปรากฏตัวในความฝันของผู้คนทั้งโลกในเวลาเดียวกันทั้งที่แต่ละคนไม่เคยเห็นหน้าไม่รู้จักกันมาก่อนปรากฏการณ์ประหลาดนี้จากชายธรรมดาที่ไม่มีคนรู้จักก็โด่งดังไปชั่วข้ามคืนทว่ามันก็มาพร้อมกับความโกลาหลด้วยที่วุ่นวายกันไปทั่วทั้งโลกทีนี้ครับชะตากรรมของชายคนนี้จะมีจุดจบลงอย่างไรสวัสดีครับผมมาโบทุกคนกำลังจะได้ฟังสรุปในเรื่องหนังที่มีชื่อเรื่องว่า Dream Scenario ใครชื่นชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์กับแอดมินคนละหนึ่งไลค์เป็นกำลังใจให้หน่อยนะครับและถ้าทุกคนพร้อมกันแล้วไปฟังกันเลยครับ อยู่ในสวนกันอยู่จู่ๆก็มีวัตถุประหลาดตกลงมาจากฟากฟ้าลักษณะของมันคล้ายๆกับพวงกุญแจพร้อมกับวัตถุอื่นมากมายที่ตกลงมาอย่างต่อเนื่องและไม่นานหลังจากนั้นร่างกายของลูกสาวก็ลอยขึ้นสู่ฟากฟ้าในทันทีลูกสาวนั้นพยายามจะขอร้องให้คุณพ่อช่วยเหลือเธอแต่เขากลับไม่ทำอะไรเลยแม้แต่น้อยเอาแต่ยืนมองลูกสาวครับลอยหายวับไปกับตาและทั้งหมดนี้ก็เป็นเพียงแค่ความฝันของลูกสาวคนหนึ่งในครอบครัวใหญ่ครอบครัวนี้โดยเธอได้มีการเล่าเรื่องนี้ให้กับพอลผู้เป็นพ่อได้รับฟังว่าเธอฝันลักษณะคล้ายๆแบบนี้มาสามคืนติดกันแล้วซึ่งพอลเองก็บอกไปตามตรงครับว่ามันเป็นเพียงแค่ความฝันอย่าเก็บมาใส่ใจเลยก่อนที่ตัวเขาจะขอตัวออกไปทำงานก่อนคือต้องบอกก่อนนะครับว่าตัวพอลแมทธิวพระเอกของเรื่องนี่เขาเป็นศาสตราจารย์ด้านชีววิทยาที่สอนหนังสืออยู่มหาลัยแห่งหนึ่งใกล้ๆแถวบ้านซึ่งในวันนี้เองเขาก็มีคลาสสอนตามปกติซึ่งระหว่างที่การสอนดำเนินไปอยู่นั้นก็มีนักเรียนหนุ่มสาวอยู่คู่หนึ่งที่ไม่ค่อยตั้งใจเรียนสักเท่าไหร่สองคนนี้ครับเอาแต่ซุบซิบนินทาอยู่หลังห้องและมีการชี้ไปที่ทางฝั่งพระเอกอยู่หลายครั้งมันก็เลยทำให้ตัวเขาเนี่ยค่อนข้างหงุดหงิดอยู่พอสมควรเพราะเขาไม่รู้ว่านักเรียนผู้นี้พูดอะไรเกี่ยวกับเขากันแน่จนสุดท้ายคลาสเรียนในวันนี้ก็จำเป็นต้องจบลงโดยในตอนเย็นที่กำลังจะมาถึงทางฝั่งพระเอกมีนัดกินข้าวกับเพื่อนสนิทสมัยเรียนเพื่อนัดคุยกับเธอครับถึงเรื่องงานวิจัยแต่ก่อนที่ตัวเขาจะเข้าไปในร้านพนักงานหน้าร้านอาหารก็ทักพระเอกแปลกๆว่าเราสองคนเคยเจอกันมาก่อนไหมคือเธอรู้สึกคุ้นหน้าคุ้นตาพระเอกยังไงบอกไม่ถูกซึ่งพอลก็บอกไปตามตรงครับว่าผมมาที่ร้านนี้เป็นครั้งแรกและไม่เคยเจอคุณมาก่อนแน่นอนและแล้วเมื่อเวลากินข้าวได้มาถึงพระเอกได้เปิดประเด็นเครียดกับชีล่านักวิจัยอดีตเพื่อนสนิทของพระเอกถึงเรื่องงานวิจัยครับที่เธอนั้นกำลังจะตีพิมพ์ในอนาคตอันใกล้คือพระเอกมีความสงสัยว่างานวิจัยที่ว่านี้มันมีการใช้แนวคิดแล้วก็ไอเดียของพระเอกเข้าไปใส่เยอะมากๆแต่ชีล่ากลับจะตีพิมพ์งานวิจัยนี้โดยใส่ชื่อเธอเพียงแค่คนเดียวไม่ได้มีการใส่เครดิตของพระเอกเลยแม้แต่น้อยนี่ก็เลยเป็นเหตุผลที่พระเอกจำเป็นต้องมาเจอชีล่าในวันนี้เพื่อขอเจรจาใส่ชื่อเขาลงไปด้วยแต่ชีล่าเองครับกลับเลือกจะไม่ใส่ใจคำพูดของพระเอกคือเธอมองว่างานวิจัยนี้ในตอนนี้มันเป็นของเธอร้อยเปอร์เซ็นต์แล้วเธอจะใส่ชื่อใครลงไปในนั้นก็ย่อมได้แล้วดินเนอร์ในครั้งนี้ก็จบลงแบบไม่ค่อยสวยสักเท่าไหร่มันก็เลยทำให้พระเอกค่อนข้างเซ็งจัดในตอนเย็นเขาเลยมีการนัดกับภรรยาของตนเพื่อมาดูละครเวทีแก้เครียดแต่หลังจากที่ละครจบครับพระเอกก็ดันเจอเข้ากับแคลร์ อดีตแฟนเก่าของเขาในสมัยที่พระเอกยังเป็นเพียงวัยรุ่นคือแคลร์ได้มีการเข้ามาทักพระเอกว่าช่วงนี้ไม่รู้เธอเป็นอะไรเธอคิดถึงพระเอกค่อนข้างบ่อยส่วนใหญ่จะเจอเขาในฝันน่ะซึ่งมันก็เลยทำให้พระเอกค่อนข้างแปลกใจเป็นอย่างมากว่าแคลร์ฝันถึงเขาได้ยังไงและความฝันมันเป็นยังไงกันแน่แคลร์ก็เลยตอบกลับไปครับว่าในฝันของแคลร์เพื่อนเธอประสบอุบัติเหตุปางตายแต่พระเอกครับเอาแต่ยืนเฉยไม่ทำอะไรเลยแม้แต่น้อยซึ่งความฝันของแคลร์ในครั้งนี้ครับมันก็เหมือนกับของลูกสาวยังไงบอกไม่ถูกและไหนๆครับตัวแคลร์ก็ได้เจอกับพระเอกในรอบหลายสิบปีแล้วเนี่ยเธอเลยขอนัดกินกาแฟกับเขาสักมื้อหนึ่งหน่อยละกันเพื่อพูดคุยกันถึงเรื่องความฝันที่ว่านี้ซึ่งพระเอกก็ตกลงตามนั้นวันต่อมาแคลร์ที่นัดเจอกับเขาก็พูดถึงประเด็นเรื่องของความฝันและจะขออนุญาตเขียนเรื่องราวของพระเอกลงในบล็อกโซเชียลส่วนตัวของเธอซึ่งพระเอกเองก็ตกลงไปตามนั้นเพราะไม่คิดว่าจะมีผลอะไรตามมาหรอกซึ่งพอตัวเขาครับได้กลับมาถึงที่บ้านแล้วนี่พอเองก็ได้มีการถามสารทุกข์สุขดิบกับลูกสาวทั้งสองของตนว่าเรียนวันนี้เป็นยังไงบ้างแต่จู่ๆครับเพื่อนสนิทเก่าแก่ของพระเอกอีกคนหนึ่งที่ตัวเขาเองไม่ได้คุยมานานแล้วก็โทรสายตรงมาหาเขาเพื่อขอชวนตัวพระเอกกับภรรยาไปทานข้าวเย็นด้วยกันสักมื้อหนึ่งสิมันก็เลยทำให้พระเอกค่อนข้างงงเป็นอย่างมากคือตัวเขากับริชาร์ดไม่ได้ติดต่อกันมานานมากๆแล้วทำไมอยู่ดีถึงนึกถึงกันได้ล่ะซึ่งริชาร์ดก็บอกกับพระเอกไปตามตรงว่าช่วงนี้เนี่ยภรรยาของริชาร์ดครับกับเพื่อนของเธอพวกเธอฝันถึงพระเอกกันนะแต่สิ่งที่แปลกก็คือภรรยาของริชาร์ดและก็เพื่อนของเธอไม่เคยเจอหน้าพระเอกเลยแม้แต่ครั้งเดียวแต่ไม่รู้เหมือนกันครับว่าทำไมพวกเธอถึงฝันถึงพระเอกได้และเป็นความฝันคล้ายๆกันซึ่งพอพระเอกได้ยินคำพูดนี้จากปากริชาร์ดเขาแทบล้มทั้งยืนครับเพราะบอกเลยว่าเหตุการณ์แบบนี้ไม่ได้เกิดขึ้นเป็นครั้งแรกแต่นี่น่าจะเป็นรายที่สี่รายที่ห้าแล้วพระเอกในตอนนี้พยายามจะปลอบใจตนเองว่ามันคงเป็นเรื่องบังเอิญแหละแต่ดูเหมือนว่าปรากฏการณ์ประหลาดแบบนี้ดูเหมือนว่าจะเริ่มลุกลามบานปลายไปกันใหญ่เมื่อในแชท เฟซบุ๊ก ส่วนตัวของพระเอกจู่ๆก็มีผู้คนมากมายครับที่พระเอกไม่รู้จักมาก่อนทัก inbox มาเต็มไปหมดไม่ต่ำกว่าร้อยกว่าพันข้อความในคืนนั้นซึ่งแต่ละคนครับก็ถามถึงการมีอยู่ของพระเอกและพูดถึงความฝันของพวกเขาต่างๆนานาที่มีตัวพระเอกเนี่ยไปปรากฏในความฝันของพวกเขาหลายๆคนครับต้องการอยากจะรู้ว่าพระเอกคือใครทำไมถึงเข้ามาปรากฏในความฝันของพวกเขาได้และการที่ตัวพระเอกมีคนเริ่มรู้จักหน้าตาและก็ เฟซบุ๊ก ส่วนตัวของเขามากขนาดนี้นั่นก็เป็นเพราะว่าบทความของแคลร์เองนั่นแหละที่เธอครับได้มีการอัพมาลงในสื่อโซเชียลและเพียงชั่วข้ามคืนนั้นเรื่องความฝันประหลาดพวกนี้ก็กลายเป็นไวรัลในทันทีมีคนพูดถึงกันเป็นจำนวนมากแม้ความฝันแต่ละคนจะมีความแตกต่างกันอยู่แต่สิ่งที่เหมือนกันก็คือจะมีตัวของพระเอกครับไปยืนซื่อบื้ออยู่ในความฝันของพวกเขาเหล่านี้ในขณะที่ข่าวในทีวีครับก็ประโคมข่าวกันออกมามากมายถึงปรากฏการณ์ประหลาดแบบนี้นักวิทยาศาสตร์หลายๆสำนักครับพยายามจะวิเคราะห์ถึงเหตุการณ์ที่ว่าว่ามันน่าจะมีสาเหตุเกิดมาจากอะไรแต่ก็ไม่อาจจะมีใครให้คำตอบได้อย่างแน่ชัดจนในตอนนี้ตัวของพอลแมทธิวพระเอกของเราเป็นคนที่ทั่วทั้งประเทศครับต้องการตามตัวมาสัมภาษณ์กันอย่างเร่งด่วนเพราะทุกคนนั้นอยากจะรู้จักครับว่าชายคนนี้เขาเป็นใครมาจากไหน จนกระทั่งเช้าวันต่อมาก็ได้มาถึงในวันนี้พระเอกก็ดำเนินชีวิตตามปกติของเขานั่นแหละคือตื่นเช้ามากินข้าวและก็ไปทำงานที่โรงเรียนแต่สิ่งที่ทำให้เขาถึงกับต้องแปลกใจก็คือนักเรียนในคลาสของเขาครับจากปกติที่มีไม่ค่อยมากสักเท่าไหร่ในตอนนี้ครับนักเรียนเขาเกือบเต็มห้องและนักเรียนส่วนใหญ่เหล่านี้ก็ล้วนแล้วแต่ฝันถึงพระเอกกันทั้งนั้นในวันนี้ตัวพระเอกก็เลยอยากจะรู้ว่าแต่ละคนฝันถึงเขาในรูปแบบไหนกันแน่ซึ่งนักเรียนแต่ละคนก็พยายามจะเล่าบอกความฝันตนเองครับบางคนก็เป็นฝันที่ดีบ้างบางคนก็เป็นฝันร้ายแต่ที่แน่ก็คือในทุกความฝันของแต่ละคนนั้นจะมีตัวพระเอกไปยืนซื่อบื้ออยู่ในนั้นไม่ทำอะไรกับใครเลยแม้แต่นิดเดียวจนทุกคนในตอนนี้ต่างก็คิดว่ามันเป็นเรื่องตลกและมีอีกหลายคนมากมายที่อยากฝันถึงพระเอกในรูปแบบเหตุการณ์ต่างๆหรือจะเรียกได้ว่านี่ครับตัวพระเอกนั้นโด่งดังชั่วข้ามคืนก็คงไม่เกินความจริงนักและพอตัวเขาได้เลิกงานกลับมาถึงที่บ้านแล้วนี่ลูกสาวทั้งสองคนของเขาครับก็แสดงความรักความเอาใจใส่กับคุณพ่อของตนเป็นอย่างมากอยากให้คุณพ่อครับมามีส่วนร่วมในชีวิตเธอที่มากกว่านี้เพราะเพื่อนหลายๆคนในตอนนี้ครับต่างก็ไม่เชื่อกันว่าพอลแมทธิวนั้นเป็นพ่อของพวกเธอถ้าหลายๆคนรู้จักแล้วนี่ลูกสาวทั้งสองจะเป็นที่รักของใครหลายๆคนอีกมากเพราะว่าเป็นลูกสาวของคนดังในขณะที่ชีวิตของพระเอกมันเริ่มจะเปลี่ยนแปลงไปอย่างสิ้นเชิงภรรยาของเขาครับก็เกิดความสงสัยว่าทำไมตัวเธอถึงไม่เคยฝันถึงพระเอกเลยล่ะในขณะที่คนอื่นครับต่างก็ฝันถึงเขากันเต็มเมืองไปหมดเหตุการณ์นี้ครับไม่ได้เกิดขึ้นเพียงแค่เมืองหรือประเทศเดียวด้วยมันต่างเกิดขึ้นไปทั้งโลกเลยและพระเอกครับไม่สามารถให้คำตอบได้จริงๆว่าทำไมปรากฏการณ์นี้ไม่เกิดกับภรรยาของตนเองแต่แล้วครับเหตุการณ์ไม่คาดฝันมันก็ได้เกิดขึ้นในคืนนั้นในตอนที่ครอบครัวของพระเอกแต่ละคนได้เข้านอนกันเรียบร้อยแล้วจู่ๆครับชายปริศนาคนหนึ่งได้บุกเข้ามาในบ้านของพระเอกอย่างเงียบเชียบและเข้าไปหยิบมีดในครัวขึ้นมาชายคนนี้ครับเดินตรงดิ่งไปที่ห้องนอนส่วนตัวของพระเอกกับภรรยาที่นอนกันอยู่และเมื่อไฟครับได้ถูกเปิดขึ้นมาชายปริศนาก็เอาแต่พูดบอกว่าพอลแมทธิวการมีอยู่ของนายนั้นมันไม่ถูกต้องนายจะต้องถูกกำจัดในคืนนี้นายจะต้องไม่รอดซึ่งโชคดีที่ว่าภรรยาของพระเอกดึงสติตนเองกลับมาและโทรเรียกตำรวจครับมาช่วยยุติสถานการณ์ในครั้งนี้ได้ทุกอย่างครับก็เลยกลับคืนสู่ความสงบอีกครั้งไม่มีใครได้รับบาดเจ็บจากเหตุการณ์ในครั้งนี้ซึ่งในเช้าวันต่อมาเจ้าที่ตำรวจครับก็ได้มีการเข้ามาตรวจสอบสถานที่เกิดเหตุพวกเขาก็ได้พบจุดโหว่มากมายในบ้านของพระเอกว่ามันไม่มีความปลอดภัยเลยแม้แต่น้อยตำรวจก็เลยบอกกับพระเอกไปตามตรงว่านี่เป็นข้อเสียของการเป็นคนดังมีคนรักมากมายก็จริงอยู่แต่ก็ต้องมีคนเกลียดบ้างเพราะฉะนั้นตั้งแต่นี้ต่อไปครับบ้านของพระเอกมีความจำเป็นต้องอัปเกรดระบบความปลอดภัยทั้งหมดเพื่อป้องกันเหตุการณ์แบบนี้ไม่ให้เกิดขึ้นมาอีกครั้งบอกได้เลยครับว่าในตอนนี้ชื่อเสียงเรียงนามของพระเอกมันก็โด่งดังไปถึงบริษัทเอเจนซี่ชื่อดังที่มีนามว่าตอตตอตอดโดยพวกเขาเองได้มีการเรียนเชิญพระเอกไปร่วมถ่ายโฆษณาร่วมกับพวกเขาเพื่อเป็นสปอนเซอร์ให้กับสินค้าแบรนด์ดังต่างๆเพื่อแลกกับผลตอบแทนมากมายมหาศาลแต่พอพระเอกได้ฟังข้อเสนอเรียบร้อยแล้วนี่สิ่งที่เขาต้องการครับไม่ใช่เงินหรือว่าอำนาจหรือว่าความโด่งดังแต่อย่างใด อย่าลืมสิครับว่าจุดเริ่มต้นชีวิตของพระเอกเนี่ยเขาเป็นเพียงแค่ศาสตราจารย์ด้านชีววิทยาคนหนึ่งเท่านั้น สิ่งที่เป็นเหมือนเป้าหมายสำคัญในชีวิตของพระเอกก็คือ การได้ตีพิมพ์หนังสือสักเล่มที่เขาเป็นคนเขียน และมีคนมากมายต้องการจะอ่านมัน ซึ่งบริษัทตอสเองก็พยายามจะเจรจาถึงเงื่อนไขต่างๆ ว่าพวกเขาจะให้ตัวพระเอกครับ เขียนแล้วก็ตีพิมพ์หนังสือตามใจชอบของเขาเลย บริษัทจะเป็นคนช่วยผลักดันให้ ในขณะเดียวกันครับ พระเอกจะต้องถ่ายสปอนเซอร์กับสินค้าต่างๆของเราด้วย ซึ่งพระเอกครับก็ตกลงตามนั้น โดยบอสใหญ่ของบริษัทก็ได้มีการมอบหมายให้มอลลี่ เป็นคนดูแลกิจการต่างๆของพระเอก ให้เป็นไปตามเงื่อนไขของบริษัท ซึ่งต้องบอกก่อนนะครับว่ามอลลี่เองก็เป็นหนึ่งในคนที่ฝันถึงพระเอกด้วย และเธอเองดูเหมือนว่าจะปลื้มปิ่มในตัวพระเอกมากกว่าใครเขา ซึ่งหลังจากการเจรจาทางธุรกิจได้จบลงไปเรียบร้อยแล้วเนี่ย มอลลี่ครับก็ได้มีการชวนตัวพระเอกไปดื่มด้วยกันต่อครับที่บาร์แห่งหนึ่งเพื่อจะคุยถึงเรื่องรายละเอียดของงานอะไรเพิ่มเติมแบบนี้ ซึ่งพระเอกก็ตกลงไปตามนั้น ซึ่งระหว่างที่คุยครับ พระเอกเองก็จำได้ว่ามอลลี่เคยฝันถึงเขาด้วย และเขาเองครับต้องการอยากจะรู้ว่าความฝันที่ว่านี้ของมอลลี่มันเป็นความฝันแบบไหน ช่วยเล่าให้เขาฟังหน่อยสิ ซึ่งมอลลี่ในตอนแรกครับก็เขินอายอย่างบอกไม่ถูก แต่สุดท้ายเธอก็จำเป็นต้องเล่ามันออกไป เพราะว่าความฝันของเธอครับ มันเป็นความฝันที่มอลลี่ชอบมากๆ เพราะว่าในความฝันนั้นครับ ตัวพระเอกได้มีการตุบตับกระชับมิตรกับตัวเธอ ซึ่งพอพระเอกได้ยินแบบนั้นเขาก็ตกใจเลยสิ ว่ามันมีความฝันเกี่ยวกับเขาแบบนี้ด้วยหรอ เพราะถ้าพระเอกฟังมาไม่ผิด ความฝันแต่ละคนครับ ตัวเขาเองจะยืนอยู่เฉยๆ ไม่มีส่วนร่วมกับกิจการอะไรนี่นะ มอลลี่เองก็เลยมองว่าเธอนั้นพิเศษกว่าคนอื่นหรือเปล่า และนั่นยิ่งทำให้ตัวเธอปลื้มปริ่มในตัวพระเอกมากขึ้นไปอีก จนถึงขั้นที่ว่าตัวมอลลี่ครับอยากชวนพระเอกกลับไปที่ห้องกับเธอด้วย เพื่อคุยเพิ่มเติมเกี่ยวกับความฝันในครั้งนี้ของเธอ เพราะว่าคุยกันที่นี่ครับไม่น่าจะเหมาะสมสักเท่าไหร่ อย่าลืมสิว่าในตอนนี้พระเอกเป็นคนดัง และมีคนมากมายครับกำลังจ้องมองพวกเรากันอยู่ ซึ่งพระเอกในตอนนั้นก็อ้ำอ้ำอึ้งอึ้งตกลงไปตามมอลลี่ก่อนละกัน ซึ่งเมื่อมาถึงครับสิ่งที่ทำให้พระเอกแปลกใจก็คือมอลลี่พยายามจะเชิญพระเอกมาทำ role play กันจำลองเหตุการณ์ที่เคยเกิดขึ้นในความฝันของเธอครับให้มันเหมือนจริงซะหน่อย โดยเริ่มจากการที่ว่าให้พระเอกเริ่มเดินออกมาจากเงามืดในห้องครับก่อนจะพุ่งตัวเข้ามาหามอลลี่แล้วเริ่มกิจกรรมกัน แต่จะให้ความเป็นจริงนั้นเหมือนกับความฝันร้อยเปอร์เซ็นต์มันคงเป็นไปได้ยากครับ เพราะในตอนที่ทั้งคู่กำลังเข้าด้ายเข้าเข็มกันอยู่นั้น พระเอกก็ตดออกมาครับ ดังปูดปาด ทุกครั้งที่มอลลี่พยายามจะเข้าไปจู่โจมเขา จนเธอเองก็เริ่มจะหมดอารมณ์ สุดท้ายแล้วค่ำคืนนี้เองก็จบไม่สวย พระเอกจำเป็นต้องจากเธอไปครับอย่างน่าอาย ซึ่งพอเช้าวันต่อมาหลังจากที่พระเอกกลับมาถึงที่บ้านแล้วเนี่ยเขาก็ต้องเจอกับข่าวร้ายอีก เมื่องานวิจัยของชีล่าครับ ในตอนนี้ได้ถูกตีพิมพ์แล้ว จะเรียกได้ว่างานวิจัยนี้ก๊อปไอเดียของพระเอกไปเกือบร้อยเปอร์เซ็นต์เลยก็ว่าได้ และชีล่าเองครับไม่ได้มีการใส่เครดิตชื่อพระเอกลงไปเลย ทั้งหมดนั้นล้วนแล้วแต่เป็นความดีความชอบของเธอร้อยเปอร์เซ็นต์เต็ม มันเลยทำให้พระเอกครับโกรธจัดเป็นอย่างมาก แต่เขาก็ไม่สามารถทำอะไรได้จริงๆ แต่ผมกล้าบอกตรงนี้เลยครับว่า เรื่องที่พระเอกเพิ่งเจอไปเมื่อตะกี้นี้ มันเทียบไม่ได้เลยกับสิ่งที่กำลังจะเกิดขึ้นกับตัวเขา ในอีกไม่กี่ชั่วโมงข้างหน้า ซึ่งนั่นก็เป็นเพราะว่าความฝันที่แต่ละคนครับเริ่มฝันถึงพระเอกมันมีบางอย่างที่เปลี่ยนแปลงไป ความฝันเหล่านี้ครับเริ่มจะลุกลามบานปลายไปกันใหญ่ จากที่พระเอกปรากฏในความฝันของพวกเขาเหล่านี้ แบบยืนนิ่งๆอยู่เฉยๆในตอนนี้พระเอกไม่ทำแบบนั้นแล้วครับ ในคืนที่ผ่านมาหลายๆคนเริ่มพูดเป็นเสียงเดียวกันว่า พฤติกรรมของพระเอกในความฝันมันเปลี่ยนแปลงไป มันเริ่มจะมีการใช้กำลังเข้ามาเกี่ยวข้อง จนถึงขั้นที่ว่าส่งใครบางคนไปสู่ขิตในความฝันเลย และอีกหลายๆคนครับก็ฝันถึงเรื่องการตุบตับกระชับมิตร ทีนี้ครับเพียงชั่วข้ามคืน ชื่อเสียงของพระเอกที่โด่งดังเนี่ยก็เริ่มจะมีผู้คนพูดถึงในทิศทางที่แย่กันมากขึ้นอย่างต่อเนื่อง และลุกลามบานปลายไปกันใหญ่ คลาสเรียนของพระเอกจากไม่กี่วันก่อนที่คนเข้าเต็มห้อง ในวันนี้ครับที่เขามาสอน เหลือนักเรียนเพียงไม่กี่คนที่ยังคงมาเรียนอยู่ เพราะบอกเลยว่าหลายๆคนที่เห็นหน้าพระเอกก็เกิดความหวาดกลัวขึ้นมาแล้ว เรื่องนี้ครับมันร้ายแรงถึงขนาดที่ว่าผอ.ของมหาลัยที่เป็นเพื่อนสนิทกับพระเอกจำเป็นต้องเรียกเขามาคุยเป็นการส่วนตัวเลย ถึงเรื่องความฝันที่เริ่มเปลี่ยนแปลงไปครับ มันกระทบเข้าไปในใจของแต่ละคนเป็นอย่างมาก จนไม่อาจจะมองหน้าพระเอกได้อีกครั้งเลย ซึ่งพระเอกก็งงเลยสิครับว่ามันเกิดอะไรขึ้นกันแน่ มันเป็นเพียงแค่ความฝันจะอะไรกันนักกันหนา แต่ทว่าผอ.ครับก็จำเป็นต้องบอกไปตามตรงว่าในเทอมนี้ขอให้พระเอกพักงานก่อนละกัน จนกว่าสถานการณ์ในครั้งนี้ครับจะเริ่มดีขึ้น เขาค่อยมาทำงานต่อได้ ซึ่งพระเอกก็เซ็งจัดเลยสิครับ เขาเป็นถึงศาสตราจารย์เลยนะเว้ย จะมาทำแบบนี้กับเขาไม่ได้ เพราะไอ้เรื่องความฝันอะไรพวกนี้ แต่คำสั่งก็ต้องเป็นคำสั่งครับ พระเอกต้องพักงานทันที ซึ่งในตอนเย็นวันนี้ตัวของพระเอกกับภรรยา มีนัดทานข้าวกับริชาร์ดเพื่อนเก่าพระเอกสมัยเรียน ซึ่งในตอนแรกริชาร์ดก็เกริ่นกับพระเอกว่าในค่ำคืนนี้จะมีคนมาดินเนอร์กับพวกเราเยอะหน่อย เพราะหลายๆคนครับอยากทำความรู้จักกับพระเอก แต่พอตัวเขากับภรรยามาถึงที่นี่แล้วกลับได้พบว่ามีเพียงแค่ริชาร์ดกับภรรยาของเขาเท่านั้นที่อยู่ต้อนรับพระเอกในคืนนี้ คือริชาร์ดก็บอกไปตามตรงครับว่าคนอื่นน่าจะติดธุระมาไม่ได้ ซึ่งพระเอกกับภรรยาก็ไม่ได้ติดอะไร เราดินเนอร์ตามประสาเพื่อนกันแค่นี้ก็ได้ ซึ่งระหว่างทานข้าวกันอยู่นั้น พระเอกก็สังเกตเห็นว่าทางฝั่งภรรยาของริชาร์ดครับ เธอทำตัวแปลกๆ เธอแทบไม่สบตากับเขา และไม่พูดเลยแม้แต่คำเดียว ซึ่งพอพระเอกจะชวนเธอคุยเท่านั้นแหละ ภรรยาริชาร์ดถึงกับอ้วกกลางโต๊ะ และเดินหนีตัวเขาไปในทันที ซึ่งพระเอกก็ไม่เข้าใจครับว่าเธอป่วยเป็นอะไรหรือเปล่า จนริชาร์ดเองก็ทนไม่ไหวครับ ต้องบอกความจริงกับพระเอกไป ว่าทั้งหมดนี้เป็นเพราะความฝันของเขา คือ สองสาม คืนก่อนภรรยาของเขาครับ เริ่มมีความฝันเกี่ยวกับพระเอกที่เปลี่ยนแปลงไป คือตัวเขาในความฝันเนี่ยได้ส่งภรรยาของริชาร์ดไปคุยกับร่างม่วงทุกคืนเลย ซึ่งริชาร์ดเองก็คิดว่าตอนแรกไม่น่าจะเป็นอะไรหรอกมั้ง มันก็แค่ความฝัน แต่ในความเป็นจริงแล้ว มันส่งผลกระทบต่อจิตใจเธอมากๆเลย ริชาร์ดก็เลยกล่าวขอโทษพระเอกครับ และเชิญตัวเขากลับบ้านไปซะ ซึ่งดูเหมือนว่าเรื่องราวด้านลบของพระเอกในตอนนี้ครับ จะเริ่มตีแผ่กันไปในวงกว้าง มันลุกลามจนถึงขั้นที่ว่าโรงเรียนที่พระเอกเคยสอน ต้องมีการจัดคลาสเรียนบำบัดทางจิตขึ้นมา ให้กับนักเรียนแต่ละคนที่มีความฝันร้าย ให้พวกเขาได้เจอกับพอลแมทธิวแบบตัวจริงเสียงจริงใกล้ๆ เพื่อปรับความคิดทางจิตครับ ว่าทั้งหมดเป็นเพียงแค่ความฝัน เพราะในความเป็นจริงนั้น ศาสตราจารย์พอลก็เป็นแค่คนธรรมดาคนหนึ่งซึ่งพอพระเอกได้เดินเข้ามาในคลาสบำบัดได้ไม่นานสุดท้ายครับมันก็จบไม่สวยนักเรียนทุกคนทนไม่ไหวจริงครับและก็ไม่อยากได้ยินเสียงออกจากปากเขาเลยด้วยซ้ำซึ่งในตอนที่พระเอกกลับบ้านหลายๆคนก็ตะโกนเป็นเสียงเดียวกันว่าให้พระเอกลาออกไปจากที่นี่ซะเพราะแต่ละคนครับไม่อยากเจอหน้าเขาที่นี่อีกในขณะเดียวกันคนในครอบครัวพระเอกแต่ละคนก็เริ่มได้รับผลกระทบโดยตรงแล้วเริ่มจากลูกๆทั้งสองคนจากตอนแรกแล้วที่เป็นที่รักของเพื่อนๆในตอนนี้มันตรงกันข้ามกันอย่างสิ้นเชิงซึ่งลูกของพระเอกก็ตั้งคำถามสิครับว่าทำไมความฝันของพ่อมันถึงเปลี่ยนแปลงไปทำไมมันถึงเป็นแบบนี้ไปได้ซึ่งในตอนนี้ไม่ว่าพระเอกจะโทรไปติดต่อกับใครผลก็ปรากฏว่าเขาถูกคว่ำบาตรหมดเลยแทบจะไม่มีใครครับอยากจะคบค้าสมาคมกับครอบครัวพระเอกอีกแล้วเว้นก็แต่เพียงบริษัทต้อยครับที่ยังคงคุยกับพระเอกอยู่พวกเขาเองเข้าใจถึงสถานการณ์ที่เปลี่ยนแปลงไปในตอนนี้ครับพระเอกจะเข้าถึงสปอนเซอร์ต่างๆแบรนด์ดังไม่ได้อีกแล้วเขาต้องปรับเปลี่ยนกลยุทธ์ครับไม่เช่นนั้นแล้วทุกอย่างก็คงจบลงไม่สวยเลยแม้ว่าพระเอกจะไม่โอเคกับตรงจุดนี้สักเท่าไหร่แต่เขาก็ต้องยอมทำครับจากหนังสือตอนแรกที่พระเอกตั้งใจจะเขียนเกี่ยวกับชีววิทยาในตอนนี้คงเขียนมันไม่ได้แล้วสิ่งเดียวที่พระเอกจะเขียนหนังสือได้ก็คือเกี่ยวกับความฝันของเขาครับซึ่งท่ามกลางวิกฤตต่างๆในชีวิตพระเอกในตอนนี้เขาก็ต้องเดินหน้ากันต่อไปครับเพื่อหาเงินมาเลี้ยงครอบครัวกันต่อพยายามจะกลับไปใช้ชีวิตให้เหมือนปกติที่สุดแต่ผลก็ปรากฏว่าไม่ว่าสถานที่ไหนที่พระเอกไปออกหน้าต่อสื่อสังคมทุกคนครับเอาแต่ต่อต้านเขาไล่ยังกับหมูกับหมาบางคนถึงขั้นลงไม้ลงมือกับตัวพระเอกเลยด้วยซ้ำจนเขาเองก็เจ็บตัวมากๆส่วนความสัมพันธ์กับครอบครัวของพระเอกนั้นภรรยาของเขาเกือบจะตกงานครับในขณะที่ลูกก็โดนกลั่นแกล้งอย่างต่อเนื่องจนกระทั่งวันเวลาก็ผ่านเลยไปทุกอย่างมันเหมือนจะเลวร้ายลงไปอีกเมื่อพระเอกเองก็เริ่มฝันแล้วคือเขาฝันว่าตัวเองถูกไล่ล่าในความฝันโดยตัวของเขาเองและพระเอกก็เริ่มจะเข้าใจความรู้สึกของผู้คนที่โดนเขาเข้าฝันแล้วแหละว่ามันน่ากลัวขนาดไหนจนสุดท้ายแล้วครับมันก็ถึงจุดที่พระเอกทนไม่ไหวอีกต่อไปตัดสินใจอัดคลิปตนเองครับเพื่อกล่าวขอโทษต่อสาธารณชนถึงเรื่องราวที่เกิดขึ้นในตอนนี้คือพระเอกครับขอโทษพวกเขาก็จริงอยู่แต่สิ่งที่พระเอกพยายามจะบอกกับทุกคนก็คือเหตุการณ์ทั้งหมดที่เกิดขึ้นครับมันไม่ใช่ความผิดของเขาเลยด้วยซ้ำตัวเขาเองในโลกของความเป็นจริงไม่ได้ทำอะไรใครเลยแม้แต่นิดเดียวทั้งหมดมันเป็นเพราะไอ้ความฝันบ้าๆนั่นที่แม้แต่ตัวเขาเองครับก็โดนเล่นเช่นกันเพราะฉะนั้นจะมาโทษเขาคนเดียวก็ไม่ได้มันไม่ใช่ความผิดของเขาพระเอกย้ำคำนี้อีกครั้งเขาเองก็เป็นเหยื่อเหมือนกันกูเป็นเหยื่อเฟ้ยนี่คือคำขอโทษที่พระเอกพยายามจะสื่อสารให้กับคนทั้งโลกได้รับฟังแต่ผลมันกลับกลายเป็นว่าคำขอโทษครั้งนี้ของพระเอกยิ่งสร้างแรงกระทบกระเทือนต่อเขาเป็นอย่างหนักเป็นคำพูดเหมือนตอกฝาโลงตนเองครับผู้คนในตอนนี้แทนที่ว่าจะให้กำลังใจเขา กลับไม่ชอบในตัวพระเอกมากขึ้นไปอีกเพราะว่าคำพูดของตัวเขาเหมือนยึดตนเองเป็นศูนย์กลางอะไรแบบนั้นเรียกได้ว่าช็อตนี้ครับภรรยาผิดหวังในตัวพระเอกเป็นอย่างมากในขณะที่ลูกสาวทั้งสองคนก็ไม่ชอบตัวเขาเลยไม่มีใครต้อนรับตัวเขาอีกต่อไปแล้วแม้แต่ครอบครัวของเขาเองจนพระเอกก็มีความจำเป็นต้องออกจากบ้านไปก่อนเพื่อมาขอความช่วยเหลือจากเพื่อนสนิทครับเพื่อหาที่ซุกหัวนอนในช่วงนี้ไปก่อนแล้วกันหลายวันที่ผ่านมาพระเอกเอาแต่หลบซ่อนจากสังคมไม่สามารถใช้ชีวิตตามปกติได้เพราะหลายๆคนครับไม่ชอบสิ่งที่พระเอกทำในความฝันจนมันก็ถึงจุดหนึ่งที่พระเอกเริ่มจะทนไม่ไหวแล้วและในคืนนี้เองก็เป็นคืนสำคัญด้วยที่ลูกสาวทั้งสองคนของเขาจะต้องขึ้นงานแสดงเวทีที่โรงเรียนของพวกเธอครับและพระเอกต้องการอยากจะไปดูลูกสาวเป็นอย่างมากแต่เขาเองถูกสั่งห้ามอย่างเด็ดขาดห้ามเข้างานในคืนนี้เพราะว่าผู้ปกครองหลายๆคนก็พูดเป็นเสียงเดียวกันว่าพวกเขารู้สึกไม่ปลอดภัยทุกครั้งที่เห็นหน้าพระเอกแต่ในเมื่อมันถึงจุดที่ไม่ไหวแล้วพระเอกก็ตัดสินใจจะไปงานนี้อยู่ดีโดยไม่สนคำห้ามของใครทั้งนั้นครูหลายๆคนพยายามจะเข้ามาห้ามปรามพระเอกไม่ให้เข้าไปในห้องประชุมรวมถึงตัวครูใหญ่ด้วยจนเกิดกลายเป็นการกระชากลากถูกันครับบริเวณประตูเข้าห้องประชุมจนสุดท้ายแล้วอุบัติเหตุมันก็เกิดขึ้นเมื่อประตูที่ว่าครับมันดันไปหนีบนิ้วของครูจนได้รับบาดเจ็บอย่างหนักเธอกรีดลั่นงานเลยก็ว่าได้จนดึงความสนใจของคนทั้งงานครับไปโฟกัสที่พระเอกกับครูใหญ่เหตุการณ์แบบนี้ครับมันเหมือนเกิดขึ้นในความฝันของพวกเขาหลายๆคนเลยด้วยซ้ำและนี่ครับยิ่งเป็นเหมือนการตอกย้ำไม่ว่าตัวของเขาจะทำอะไรก็ผิดทั้งนั้นผู้ปกครองหลายๆคนครับก็พุ่งตัวไปเข้าชาร์จพระเอกเพื่อหวังจะยุติการกระทำในครั้งนี้ของเขาในขณะที่ลูกสาวทั้งสองคนของพระเอกครับก็ร้องไห้ออกมาอย่างหนักและเสียใจกับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นเป็นอย่างมากหลังจากเหตุการณ์ในครั้งนั้นวันเวลาก็ผ่านไปนานหลายเดือนพอแมทธิวพระเอกของเรื่องไม่ถูกพบเจอในสังคมอีกเลยเขาหายตัวไปครับพร้อมกับฝันร้ายของเขาหลังจากวันนั้นเป็นต้นมาไม่มีใครฝันถึงตัวพอลอีกต่อไปแล้วทุกอย่างเริ่มกลับเข้าสู่ความสงบสุขอีกครั้งในขณะเดียวกันนั้นเองบริษัทเทคโนโลยียักษ์ใหญ่แห่งหนึ่งก็เติบโตขึ้นอย่างรวดเร็วท่ามกลางกระแสฝันร้ายของพอลแมทธิวบริษัทนี้ได้มีการพัฒนาเครื่องมือชนิดหนึ่งขึ้นมามันมีนามว่าโนริโอเครื่องมือที่ช่วยให้แต่ละคนสามารถเข้าไปโผล่ในความฝันของคนอื่นได้ตามที่ใจนั้นต้องการเราสามารถควบคุมทุกอย่างในความฝันได้ทำอะไรก็ได้ที่อยากทำไม่ว่าจะเป็นกิจกรรมที่โลดโผนขนาดไหนการโฆษณาสินค้าการค้าขายอะไรแบบนี้สามารถทำมันได้หมดเรียกได้ว่านี่ครับคือวิทยาการของโลกยุคใหม่ที่ถูกวิจัยกันมาอย่างเข้มข้นหลังจากปรากฏการณ์ฝันร้ายของพอลแมทธิวได้เกิดขึ้นเรียกได้ว่านี่ครับเป็นเหมือนจุดเริ่มต้นของบริษัทนี้เลยก็ว่าได้บริษัทนี้มีการชื่นชมตัวพอลเป็นอย่างมากว่าเขาควรได้รับคำขอโทษจากสังคมถ้าไม่มีพอลในวันนั้นบริษัทโนริโอของเราในวันนี้คงไม่เกิดขึ้นและรับประกันเลยว่าตราบใดก็ตามครับที่คุณใช้สินค้าโนริโอของพวกเราฝันร้ายต่างๆจะไม่มีวันเกิดขึ้นอีกและจะถูกทำลายทิ้งทันทีที่มันเกิดขึ้นซึ่งหลายๆคนก็ตั้งคำถามกับชีวิตของพระเอกในตอนนี้ว่าสรุปแล้วจุดจบของชายคนนี้เขาเป็นอย่างไรกันแน่พอแมทธิวได้มีการหย่าขาดกับภรรยาไปแล้วหลังจากเหตุการณ์ความวุ่นวายความฝันมันได้เกิดขึ้นในขณะที่ลูกสาวสองคนกับเขาครับก็ไม่ค่อยกินเส้นกันสักเท่าไหร่แต่พระเอกเอง ก็ยังคงดูแลลูกสาวทั้งสองคนอย่างใกล้ชิด ส่วนในเรื่องงานของตัวเขานั้น พระเอกไม่สามารถกลับไปสอนต่อได้ และต้องอยู่หากินกับบริษัทของตอสกันไปยาวๆ ในการทำหนังสือของเขาครับ เพื่อออกมาจำหน่ายต่อสาธารณชน โดยหนังสือที่ว่านี้ไม่ได้มีความเกี่ยวข้องกับชีววิทยาที่เขาถนัดเลยแม้แต่น้อย มันเป็นหนังสือที่เขียนถึงปรากฏการณ์ในครั้งนั้น ที่ตัวของพระเอกนั้นไปโผล่ในความฝันของใครหลายๆคน จนกระแสแอนตี้ตัวเขาในตอนนี้ก็เริ่มดีขึ้นอย่างต่อเนื่อง และหนังสือของเขาครับก็มียอดขายที่น่าพอใจอยู่พอสมควร ในแต่ละวันที่พระเอกกลับมาถึงที่บ้าน เขาจะมีการใช้งานสินค้าของนอริโอครับ เขาฝึกใช้งานมาทุกวันเพื่อจุดประสงค์เดียวในชีวิตของเขาก็คือ จะเข้าไปในความฝันของภรรยาอันเป็นที่รักของเขาได้สักทีหนึ่งจนสุดท้ายแล้วครับ พระเอกก็ทำสำเร็จ เขาสามารถเข้าไปในความฝันของภรรยาได้ ในความฝันนั้นทั้งคู่ครับมีการเต้นรำด้วยกัน ท่ามกลางแรงโน้มถ่วงที่เปลี่ยนแปลงไป และในคืนนั้นเองก็เป็นวันที่พระเอกมีความสุขที่สุดในชีวิตอีกคืนหนึ่งเลย แล้วตัวหนังครับก็ตัดจบลงแต่เพียงเท่านี้ ทีนี้ครับมาเข้าสู่ช่วงพูดคุยหลังดูกันบ้าง หลังจากเรื่องราวในหนังเรื่องนี้ได้จบไปเนี่ย ประเด็นที่น่าสนใจสุดครับก็คงไม่พ้นเรื่องของปรากฏการณ์ความฝันของพอลแมทธิวกันอย่างแน่นอน หลายๆคนครับน่าจะตั้งข้อสังเกตกันว่าปรากฏการณ์นี้มันเกิดขึ้นกับทุกคนหรือเปล่า ซึ่งตัวหนังครับได้มีการบอกกับคนดูอย่างเราไปว่า มันไม่ได้เกิดขึ้นกับทุกคนนะครับ แต่เกิดขึ้นกับผู้คนส่วนใหญ่ และถ้าเราโฟกัสตรงประเด็นจุดนี้ ถามถึงว่าใครไม่ได้รับผลกระทบจากความฝันของพระเอกบ้าง ในตัวหนังครับได้มีการบอกเราคร่าวๆก็คือ หนึ่งแหละคือภรรยาของพระเอกเอง สอง ริชาร์ดเพื่อนสนิทของพระเอก สาม ครับผอ.มหาลัยที่พระเอกนั้นทำงานอยู่ ในขณะเดียวกันลูกสาวทั้งสองคนของพระเอกก็ไม่เว้น พวกเธอฝันถึงพระเอกด้วยในตอนต้นเรื่อง ซึ่งถ้าเราจับทุกอย่างมาเชื่อมโยงกันแล้วเนี่ยจะพบกับความจริงที่ว่าใครก็ตามที่ไม่ได้ฝันถึงพระเอกล้วนแล้วแต่เป็นคนที่สนิทชิดเชื้อกับพระเอกกันทั้งนั้น ไม่ว่าจะเป็นภรรยาเอ่ยเพื่อนสนิทเอ่ยอะไรแบบนี้ ถ้าให้ผมวิเคราะห์นะครับ น่าจะเกิดจากการที่ว่าพวกเขานั้นรู้นิสัยใจคอของพระเอกกันเป็นอย่างดี ว่าตัวตนของพระเอกเป็นคนยังไง พวกเขาถึงไม่ฝันถึงพระเอกหรือเปล่า แต่ถ้าถามว่าทำไมลูกสาวทั้งสองคนของพระเอกถึงฝันถึงพ่อล่ะ นั่นก็อาจจะหมายความว่าลูกสาวของพวกเขาอาจจะยังไม่สนิทกับคุณพ่อมากพอ จะรู้ถึงตัวตนที่แท้จริงของคุณพ่อเลยก็ได้ ซึ่งมันก็เป็นทฤษฎีที่น่าสนใจอยู่พอสมควร แต่มีคำถามหนึ่งครับที่ผมสงสัยมากที่สุด มันคือจุดเริ่มต้นของปรากฏการณ์ในครั้งนี้ สรุปแล้วมันเกิดขึ้นมาได้อย่างไรกัน ทำไมต้องเป็นพอลแมทธิวกันแน่ ทำไมถึงไม่เป็นคนอื่น ชายคนนี้มีความเกี่ยวข้องอะไรกับปรากฏการณ์ความฝัน ตัวหนังไม่ได้เฉลยกับเราคนดูอย่างชัดเจน แต่ให้เรากลับไปคิดต่อ มันอาจจะเป็นเพียงแค่ปรากฏการณ์อันหนึ่งทางธรรมชาติเท่านั้น ที่ก็แค่สุ่มเกิดขึ้นกับใครคนหนึ่งหรือเปล่า และทางวิทยาศาสตร์ก็สามารถเอามันมาประยุกต์ เกิดกลายเป็นเครื่องควบคุมความฝันขึ้นมาซะแบบนั้นไป ซึ่งถ้าใครก็ตามมีไอเดียเกี่ยวกับทฤษฎีความฝันของพอลแมทธิวเกิดขึ้นแล้ว ค่อนข้างน่าสนใจก็พิมพ์บอกกันได้นะครับ